สวัสดีครับ พบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับงาน MediScens จะมีอะไรให้น่าติดตามและน่าค้นหา เราไปรับชมกันเลยครับ ตามมาเลยครับ สำหรับภายในโซนนี้นะครับ มีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ก็จะแบ่งเป็น สอง โซนนะคะ จะมีโซนอาหารแล้วก็โซนงาน art ค่ะ ก็จะมีเป็น Sunset Gelato นะคะ ป๊อปคอร์นโซดาซูซ่าเอ่อไอติมหลอดน้ำอัดลมค่ะ แล้วก็จะมีโซนของทอดนะคะ ทอดทุกอย่างที่อยากทอด แล้วเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็เป็นโรตีที่ชื่อว่าโรตี อี อาร์ ค่ะ
โซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นงาน art งานศิลปะต่างๆนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เอ็ม ดี ไอ Gift Shop สาขาเวนิทัศน์นั่นเองค่ะ ก็จะมีโปสการ์ดสติ๊กเกอร์ แล้วก็พวงกุญแจน่ารักน่ารักขายค่ะ แล้วก็ร้านขายเสื้อเป็นเสื้อตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท <laughs> สองตัว ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะค่ะ
บูธนี้ก็ขายสติกเกอร์รูปแมสคอตหมีประจำ MediScens ค่ะ แล้วก็มีรับวาดรูปด้วยค่ะ มีหลายแนว มีแนวทั้งน่ารักแล้วก็แนวเหมือนจริงค่ะ
ครับผมอินี่ขายโรตีนะจ๊ะ
ขายโรตีแบบไหนครับ
โรตีมีกล้วยมีไข่นะจ๊ะ มีนูเทลลาด้วยนะจ๊ะ บางกรอบได้โบราณได้ได้หมดเลยนะจ๊ะ ธรรมดา ยี่สิบ บาทนะจ๊ะ เพิ่มไข่สิบ บาท นูเทลลายี่สิบ นะจ๊ะ เพิ่มกล้วยสิบ บาทนะจ๊ะ
มีพิเศษไหมครับผม
พิเศษอ่าคุยถูกคออาจจะได้ราคาทุนแต่ไม่ได้หรอกจ้าไม่ได้หรอก ของซื้อของขายนะจ๊ะ บางรถให้ไม่ได้นะจ๊ะ
เอาสี่ไม้ครับ โอ้โหเทียมในตำนาน
มันยังไม่เห็น
ทำไงพี่จะได้กินน่ะ
เออเราเราจะกลับมาได้ไหมคะ
งานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
เก่งมากค่ะ สนุกมาก สุดยอดเยี่ยม
เมื่อกี้ไปดูหนังมาแล้ว ไม่คิดว่าเป็นผลงานของปีหนึ่ง เยี่ยมมาก เนื้อเรื่องของแต่ละอันก็น่าสนใจมาก
ก็ดีค่ะ ตื่นเต้นดีก็น้องๆเก่งกันทุกคนนะคะ เก่งกันทุกกลุ่มเลย นึกว่าเป็นแพทยศาสตร์การละครนะคะ
เออก็สนุกดีค่ะ ก็ไปดูหนังมา ก็แต่ละเรื่องก็น่าสนใจมากเลยค่ะ
ก็ว้าวมากค่ะ แปลกตาที่คณะแพทย์มีอะไรอย่างนี้ด้วย ได้ดูหนังแล้วก็มีของกินเยอะมากๆ
สนุกดีค่ะ ร่วมกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เจอรุ่นพี่อะไรแบบนี้ค่ะ
ในส่วนของชั้นที่ สี่ นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โซนหลักๆ ค่ะ โดยโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการโชว์ภาพผลงานของนักเรียน เอ็ม ดี และ เอ็ม ดี ไอ ค่ะ และส่วนหลักของงานเราเลยนะคะ ก็คือโรงหนังค่ะ โดยหนังของเรามีนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เรื่องค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษนะคะ ก็คือ photo booth ค่ะ มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ
ในส่วนของงานนี้นะคะ เราก็จะแจกตั๋วหนังค่ะ ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะ สามารถฉีกท้ายตั๋วหนัง แล้วก็หย่อนลงในกล่อง เราจะมีการสุ่มจับรางวัลทุกช่วงพักนะคะ
เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนล้างหน้าล้างตา ง่วงนอนมากเลย มีใครจะไปแล้ว ไม่ไปไม่ไป เคเคเค เดี๋ยวมา
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับงาน MediScens สองพันยี่สิบสอง ครั้งหน้าโจ้พาทัวร์จะพาไปเกาะติดสถานการณ์ไหน หรือกิจกรรมไหน รอติดตามรับชมผลงานกันต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตแอบเข้าไปดูหนังกันแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคน